กลับมาพบฝ้ายอีกแล้วนะคะกับช่อง PropertyScout ค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่ Life พระราม 4 - Asoke ค่ะ ซึ่งเพิ่งจะเสร็จเลยใหม่ๆหมาดๆปีนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมโครงการกันเลยนะคะ โครงการ Life Rama 4 - Asoke นะคะ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ อยู่ใกล้ MRT ศูนย์เศรษฐกิจเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ และยังเดินทางไปยังสวนเบญจกิติพาร์คได้ด้วยนะคะ และโครงการนี้ค่ะสามารถทะลุไปที่เส้นสุขุมวิทได้ด้วยค่ะ อีกทั้งยังใช้เวลาเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ ไปยังสาทรค่ะ ซึ่งเป็น location ที่ดีมากๆ ไม่เคยเจอ location ที่ไหนที่ดีที่สุดเท่าที่นี่มาก่อนเลยค่ะ โครงการนี้นะคะมีทั้งหมด สามสิบเก้า ชั้นค่ะ สามารถเห็นวิวทั้งทางด้านซ้ายมือและขวามือฝ้ายนี้นะคะ ทางด้านซ้ายจะเป็น South View ค่ะ หรือว่าทิศใต้ค่ะ สามารถเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ แล้วก็เห็นบางกระเจ้าค่ะ แล้วก็ฝั่งขวามือนะคะ จะเห็นวิวเป็น City View ค่ะ แล้วก็สวนเบญจกิติค่ะ เป็นวิวที่แบบ สามร้อยหกสิบ องศา และเห็นเมืองได้อย่างสวยงามค่ะ ทั้งธรรมชาติทั้งแม่น้ำ คอนโดนี้นะคะ ให้คอนเซปต์สำหรับคนที่ทำงาน work from home ค่ะ inspiration มาจากตรงนั้นเลย ซึ่งจะมี co-working space เยอะมากๆเลยค่ะ ในชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีพื้นที่ที่สามารถสั่งอาหารมาทานได้ค่ะ แล้วก็ทำงานได้ด้วย งั้นเดี๋ยวเราไปชมส่วนกลางกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องแรกของเรากันเลยนะคะ เป็นห้อง ยี่สิบแปด ตารางเมตรค่ะ มีการแยกสัดส่วนทางด้านนี้ค่ะ ทั้งห้องนอน ห้องนั่งเล่น รวมถึง walk-in closet และห้องน้ำค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนมีห้องน้ำแล้วก็มีห้องแต่งตัวภายใน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ทางด้านขวามือของฝ้ายค่ะ จะเป็น fully fitted เป็นห้องครัวแบบนี้ให้เรานะคะ รวมถึงยังมี electric stove ที่มาตรฐานจากเทกาค่ะ รวมถึง range hood ตรงนี้ค่ะ เขามีการ built in ตรงนี้นะคะ เพื่อให้เครื่องซักผ้าสามารถ fit in เข้าไปได้ค่ะ ทางด้านซ้ายมือค่ะ สามารถเอาตู้เย็นมาวางได้นะคะ และถัดไปค่ะ ตรงนี้สามารถเป็นมุมทานอาหารเล็กๆ ค่ะ รวมถึงยังเป็นมุมทำงานได้ด้วยนะคะ ทางด้านขวามือค่ะ ตรงนี้สามารถวางโซฟาแบบสองตอนค่ะ มีสเปซกว้างมากๆเลย รวมถึง มีทีวีทางด้านนี้นะคะ สามารถติดตั้งจอใหญ่ได้ค่ะ ถัดไปเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันเลยค่ะ ค่ะก่อนจะไปถึงห้องนอนอย่างที่ฝ้ายบอกค่ะ มันมีการกั้นเป็นสัดเป็นส่วนทำให้ห้องนี้รู้สึกเหมือนเป็น one bedroom ค่ะ ทางขวามือเรามี space ตรงนี้ค่ะ โครงการนะคะได้จินตนาการว่าตรงนี้เป็น closet ค่ะ สามารถเก็บเสื้อผ้าได้ค่ะ แล้วก็สามารถติดตั้งทีวีตรงนี้ได้นะคะ ก็จะมี outlet มีทุกอย่าง เหมือนเดินสายตรงนี้มาเพื่อติดตั้งทีวีโดยเฉพาะค่ะ สามารถนอนแล้วก็ชิลดูทีวีได้ค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องนี้กันเลยค่ะ ห้องนี้ค่ะ built in เป็นห้องทำงาน แต่สามารถ built in เป็น walk in closet ได้ค่ะ เพราะว่าเรามีห้องน้ำทางด้านนี้นะคะ ห้องน้ำค่ะก็จะมีซิงค์นะคะ แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์ค่ะ แล้วก็มี shower room ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องที่ สอง กันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้อง one bedroom plus นะคะ ทางด้านขวามือของฝ้ายค่ะ ก็จะเป็น fully fitted นะคะ เป็นครัวค่ะ อีกทั้งยัง built in ตรงนี้นะคะ เพื่อให้เครื่องซักผ้าสามารถ fit in เข้าไปได้ค่ะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำค่ะที่เป็น double door access ค่ะ สามารถ connect กับห้องนี้แล้วก็ห้องนอนได้ค่ะ ในส่วนของ living area นะคะ มีพื้นที่ที่กว้างมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับทีวีนะคะ สามารถวางทีวีขนาดใหญ่ได้ค่ะ ในส่วนของทางด้านขวามือฝ้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องที่เป็น one bedroom plus ที่บวกออกมาอีกทีนึงค่ะ เหมาะสำหรับเป็นออฟฟิศหรือ study room ค่ะ ห้องนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเรามองกันดีๆ จริง ๆ ห้องนี้จริง ๆ แล้วมันเป็นระเบียงค่ะ แต่เขา extend ห้องออกไปให้ห้องมีพื้นที่กว้างขึ้นค่ะ ในส่วนของห้องนอนนะคะของห้อง one bed plus ค่ะ เตียงใหญ่ king size ค่ะ รวมถึงตรงนี้นะคะก็ติดตั้งทีวีได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ สามารถเป็นตู้เสื้อผ้าที่เป็น built in ได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะก็จะมีระเบียงนะคะ สามารถ enjoy view ค่ะ เป็นวิวที่ไม่บล็อกเลยค่ะ ยังมีพื้นที่กว้างอีกเยอะเลยค่ะ สามารถวางโซฟาได้ตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นโต๊ะสำหรับแต่งหน้าได้ค่ะ หรือว่าอยากจะทำเป็น working desk ก็ได้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงในส่วนของ สอง ห้องนอนนะคะ ที่มีขนาด หกสิบห้า ตารางเมตรค่ะ เปิดประตูเข้ามาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะคะ แล้วก็จะเป็นมาตรฐานจากไทก้าเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีฮูดดูดควันค่ะ ห้องนี้เป็น fully fitted ค่ะ รวมถึงยังมีบานตรงนี้ บานประตูตรงนี้นะคะ เอาไว้สามารถกั้นเป็นสัดส่วนแล้วก็ไม่มีกลิ่นเข้าไปในห้องแน่นอนค่ะ ในส่วนของฝั่งขวามือค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะสามารถวางตู้หรือว่าวางชั้นรองเท้าได้ค่ะ มี space เยอะมากๆเลย ทางนี้นะคะ ทางโครงการก็ได้เอาตู้เย็นขนาดใหญ่มาวางค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนั่งเล่นกันเลยค่ะ ห้องนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของ dining area ค่ะ ตรงนี้มี space พื้นที่กว้างมาก สามารถนั่งได้ สี่ คนค่ะ แล้วก็ทางด้านนู้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ชิลดูหนังค่ะ แล้วก็มีผนังตรงนี้สามารถใส่ทีวีจอขนาดใหญ่ได้ค่ะ ในส่วนของห้องนอนเล็กค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวทางด้านเหนือนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ค่ะจะไม่ร้อนเลย แล้วในส่วนตรงนี้ก็สามารถ built in เป็นตู้เสื้อผ้าได้แบบนี้ค่ะ รวมถึงยังมี space ตรงนี้เอาไว้นั่งทำงานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ guest bathroom กันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ ที่มีฝักบัว มี shower room แล้วก็มี toilet ตรงนี้นะคะ ตรงนี้สามารถเก็บของได้ค่ะ เป็น storage room ที่ใหญ่มากๆเลย สามารถเก็บพวก luggage เก็บของที่เราไม่ค่อยได้ใช้ตรงนี้ได้สำหรับคนที่มีของเยอะนะคะ ถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ master bedroom กันเลยนะคะ master bedroom ของห้องที่เป็นห้องมุมจะได้วิวที่สวยมากๆเลยค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเตียง king size ค่ะ ขนาดใหญ่กำลังพอดีค่ะ แล้วก็ยังมีspace ที่กว้างมากออกไปตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถ built in เป็นตู้เสื้อผ้าตรงนี้ แล้วก็แต่งหน้าตรงนี้ค่ะ เหมาะกับสาวๆมากเลยนะคะ รวมถึงยังมีตู้เสื้อผ้าตรงนี้อีกค่ะ หากใครสนใจซื้อหรือเช่า Life Rama สี่ อโศกนะคะ สามารถติดต่อ PropertyScout ได้เลยค่ะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ได้เลยนะคะ